สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 21 นะครับผม สำหรับวันที่ 21 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 0 วิ่งรูด 2 กับ 1 นะครับผมไม่มานะครับผมหลุดไปนะครับผมตัวเด่นนะครับผม สำหรับชุดในตารางนะครับผมมี 0 4 2 5 1 3 แอดมินจับได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 จับผิดตัวนะครับผม ถ้าจับได้ 5 ได้ 4 ได้ 3 นี่เข้าเด้งเลยนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 43 ล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 43 ล่าง ชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 3 5 4 แอดมินให้ 5 4 3 นะครับผม 3 ตัวแอดมินจับในตารางนะครับผม จับชุดวินในตารางนะครับผมก็เข้า 5 4 3 เน้นๆนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 24 นะครับผม สำหรับวันที่ 24 นะครับผมเลขในตารางจะมี 3 นะครับผม 4 6 1 5 2 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 4 นะครับผม วิ่งรูดที่ 5 กับ 3 นะครับผม สำหรับ 4 4 1 4 2 4 6 กับ 49 นะครับผม แล้วก็47สำหรับ5นะครับผม51 52 53 56กับ59นะครับผม สำหรับ3นะครับผม31 36 39 37แล้วก็38นะครับผม สำหรับชุดกันนะครับผม มี40 57แล้วก็32นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี44 55แล้วก็33นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตาราง1คู่นะครับผมคือ162นะครับผม612 947 538 757 แล้วก็453นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับ หวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่24นะครับผม ตุลาคม 2565 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่4นะครับผมวิ่งรูด5กับ3นะครับผมเม็ดเดียวนะครับผมคือ4นะครับผม สำหรับ4นะครับผม41 42 49กับ46ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ5นะครับผม มี52 53 56 59ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ3นะครับผม38 36 39นะครับผม37ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม มี40 57แล้วก็32สำหรับเบิ้ลนะครับผมเบิ้ล44 55นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผม612คือชุดในตารางนะครับผม538แล้วก็947นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ